หมู่บ้านเล็กๆ กลางป่าลึกอย่างบ้านหนองหินแห่งนี้ ขึ้นชื่อเรื่องความเงียบสงบ แต่ช่วงหลังมานี้กลับมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ชาวบ้านเริ่มสูญเสียสัตว์เลี้ยงในยามค่ำคืน ไม่ใช่แค่หายไป แต่เป็นร่องรอยการตายที่ไม่เหมือนสัตว์ป่าทั่วไป มีกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งจางๆ ปะปนกับกลิ่นสาบเฉพาะตัวที่ชวนคลื่นไส้ เล็ดลอดมาจากคอกสัตว์หลายครั้ง ผู้เฒ่าผู้แก่เริ่มพูดถึงเรื่องผีกระสือกระหึ่มไปทั่ว ฉันเองก็ไม่เชื่อในตอนแรก จนกระทั่งคืนหนึ่ง ฉันได้ยินเสียงแปลกๆ จากคอกวัวข้างบ้านที่เพิ่งคลอดลูกเมื่อเย็นวันนั้น ด้วยความสงสัยและอยากรู้ ฉันจึงค่อยๆ ย่องออกไปแอบมองจากเงาไม้ใหญ่ในความมืดสลัว แสงจันทร์ส่องลอดเมฆลงมาเพียงน้อยนิด ทำให้ฉันต้องเพ่งมองอย่างหนัก สิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายฉันเย็นเฉียบ มีศีรษะคนกำลังลอยอยู่กลางอากาศ โดยมีเครื่องในยาวเฟื้อยห้อยระโยงระยาง มันเรืองแสงสีเขียวอ่อนๆ น่าขนลุก และกำลังก้มลงดูดกินรกของลูกวัวที่เพิ่งคลอดใหม่ๆ อย่างตะกละตะกลาม ก่อนจะพุ่งตัวไปยังกองขยะและมูลสัตว์หลังหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ภาพที่เห็นคือมันกำลังกินสิ่งปฏิกูลเหล่านั้นอย่างบ้าคลั่ง ราวกับจะล้างคราบอะไรบางอย่างออกไป ฉันวิ่งกลับเข้าบ้านด้วยความหวาดกลัวจนจับไข้ไปหลายวัน เมื่ออาการดีขึ้น ฉันไปหาน้าแม้น ผู้รู้เรื่องราวเก่าแก่ของหมู่บ้าน น้าแม้นเล่าให้ฟังว่า ผีกระสือไม่ใช่แค่ผีร้ายที่กินเลือดเนื้อสดใหม่ แต่เป็นหินสาวที่ถูกคำสาปหรือคุณไสยทำให้หัวและไส้ต้องหลุดลอยออกไปหากินในยามวิกาล คำสาปทำให้เธอโหยหาเลือดสดใหม่ แต่ก็ทรมานกับสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ การกินของสกปรก กินมูลสัตว์ หรือของโสโครก ก็เพื่อหวังจะล้างคราบจากการหากิน เพื่อซ่อนร่องรอยกลิ่นคาวเลือดที่ติดตัว และเพื่อให้ร่างกายส่วนที่เหลืออยู่บนเรือน ไม่เน่าเปื่อยเร็วเกินไป ในขณะที่วิญญาณและหัวใจไม่อยู่ มันคือความพยายามอันสิ้นหวังของวิญญาณที่ถูกสาปแช่ง ให้ต้องใช้ชีวิตอย่างน่าเวทนาไปตลอดกาล และนับตั้งแต่วันนั้น ทุกครั้งที่ได้กลิ่นสาบแปลกๆ หรือได้ยินเสียงสัตว์ร้องผิดปกติในยามค่ำคืน ภาพหัวและไส้ที่ลอยคว้าง พร้อมกับความน่าสะอิดสะเอียนจากกองสิ่งปฏิกูล ก็ยังคงตามหลอกหลอนฉันไม่รู้ลืม